นานานาคนคนคน
ทางญาติๆเขาก็เลยโทรศัพท์มาบอกว่า ถูกตำรวจจับนะให้มาดูเนี่ยตอนเนี้ย
ถูกตำรวจจับ
ถูกตำรวจจับคดีปล้นว่าอย่างเงี้ยไปปล้นเข้ากัน3คนว่าอย่างเงี้ยนะพอหนูรู้หนูก็ตกใจอึ้งไปเลยอะแบบช็อกเลยอะ ก็เลยต้อง
ปล้น
ปล้นค่ะ
ที่ไหน
ที่เมืองกาญค่ะ โรงรับซื้อของเก่าอะค่ะ
รวมเวลาทั้งหมดที่เขาหายไปจนกว่าจะรู้นี่ นานเท่าไหร่
ประมาณ20วันได้มั้ง20 กว่าวันค่ะ
20 วัน สามีหายไป20วัน
ค่ะแต่มันก็รู้สึกว่านานสำหรับหนูอะค่ะเพราะเราไม่เคยแยกกันอยู่นานขนาดนั้นนะคะ20กว่าวันเนี่ยมันก็แบบรอไปด้วยความที่แบบเราไม่เป็นสุขอะกระวนกระวายใจตลอดเลยอะ
ถึงวันนี้เขาติดคุกอยู่นานเท่าไหร่แล้ว
3 ปี 4 ปีได้แล้วค่ะ
รู้ไหมว่าศาลตัดสินกี่ปี
ตัดสินทีแรกที่หนูไปนั่งฟังอะก็ตัดสิน25 ปี กับ6 เดือน แต่รับสารภาพทุกขั้นตอนก็เหลือประมาณครึ่งหนึ่งก็12 ปีกับอีก3 เดือน
ระหว่างที่เขาติดคุก เขารู้ไหมว่า เมียต้องไปทำอะไร
ตอนที่ไปอยู่พัทยาใหม่ๆเนี่ยก็บอกกับเขาว่าก็โกหกเขานะบอกกับไปเป็นแม่บ้านไปเป็นแคชเชียร์อะไรอย่างเงี้ยใหม่ๆเขาก็คงจะเชื่อนะคะ แต่คิดว่าตอนนี้แล้วเขาคงไม่เชื่อหรอก
แต่เขาก็คงจะคาดเดาอะไรบางอย่าง
เขาต้องคาดเดาได้อะค่ะเพราะว่า
และเขาก็เขียนจดหมายฉบับนี้มา
ก็เขียนมาค่ะ
เขียนมาบอกว่า ไหมเราจะบอกอะไรให้อย่างหนึ่งนะถ้าเรารู้ว่าไหมไปทำงานแบบพี่หมีแล้วก็ ไหมไม่ต้องมาเยี่ยมเราอีกต่อไปเลยแล้วก็ไม่ต้องมาเจอกันเลยดีกว่า แค่นึกเราก็ขยะแขยงแล้วนี่เรายังโกรธไหมอยู่เลยที่ขอเงินตั้งนานแล้วไหมไม่ยอมเอามาให้สักที
ค่ะ
เราบอกให้ไหมขายเครื่องเสียงตั้งนานแล้วก็ไม่ยอมขาย ห่วงของแต่ไม่ห่วงเราเลย อันนี้น่าสนใจ อันนี้นี่ 17/4/45 เมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมา จดหมายที่ไหมส่งมาได้รับแล้ว อ่านแล้วรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ ขอโทษด้วยที่เป็นต้นเหตุให้ไหมต้องเปลี่ยนแปลงไป หมายความว่าไหมเขียนไปเล่า
ก็
ก่อนหน้านี้ก่อนหน้าฉบับนี้
แฟนเขียนมาต่อว่าทำไมถึงไม่ค่อยไปหาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ บอกว่าเรายังรักไม่อยู่นะถ้าเกิดอะไรแบบทำนองว่าถ้าเกิดแบบเขาเสียดายเราอย่างเงี้ยจะมีอยู่ในเนี้ยไม่ฉบับไหนอะค่ะ
ไม่เป็นไรไหมเล่า
ก็บอกว่าเขาเสียดายเราบอกว่าไม่รู้ว่ามีเมียดีที่ผ่านมาเขาไม่เคยให้อะไรเราเลยถ้าเกิดเวลากลับไปได้เนี่ยเขาจะชดเชยให้ทุกอย่างที่มีอยู่เขาคิดว่าในคุกเนี่ยซ่อนให้เขารู้ เยอะมากจะทำให้เขาเป็นคนที่มีความคิดขึ้นมากอะค่ะ
แล้วไหมก็เขียนตอบเข้าไป
ก็เขียนตอบไปบอกว่าเราก็ต้องขอโทษด้วยที่เราไม่ค่อยได้ไปเยี่ยม แล้วก็เราคงไม่ใช่เป็นคนดีเหมือนเมื่อก่อนแล้ว แต่ก็ขอให้รู้ไว้ด้วยว่าที่เราเปลี่ยนแปลงไปก็เป็นเพราะว่าปู่แหละทำให้เราต้องเปลี่ยนแปลงไปและต้องเข้มแข็งขึ้น
ในจดหมายนี้พูดถึงเรื่อง ที่เขาเป็นต้นเหตุ ให้ไหมต้อง ไปทำงานที่พัทยา
ใช่มันก็มีส่วนนะคะ แต่ไอ้ที่มันหนักที่สุดน่ะคือห่วงลูกมากมากกว่าแบบมันก็จะกันทั้งสองเรื่องอะค่ะ แต่ไอ้เรื่องที่เราต้องไปทำงานเนี่ยจุดแรกก็เป็นเพราะห่วงลูกด้วย แล้วก็แรงดลบันดาลใจก็คือเข้าดลบันดาลใจคือทำให้เรามันเกลียดมันแค้นอะ ทุกครั้งที่คิดหวนกลับไปนะวันนั้น ถ้าเกิดเขาได้เงินจากการทำงานชิ้นนั้นแล้วนะ หนูก็คงไม่ได้เจอเขาเหมือนกัน เพราะเขาก็คงจะพาผู้หญิงคนนั้นหนีไปอยู่ที่อื่น
คุณสมัยสุขสมัยคุณสมัยสุขสมัยหมายเลข11คุณวิเชียรทอง
สวัสดีป้าเร็ว ฮัลโหล ว่างที่ไหนเรามีแต่เรื่องยุ่งๆทั้งนั้นเลยอะโอ้โหปู้ว่าเราจะนอนนะตี 4ตี 5ตี 6 โมงเช้าตื่นนอนถ้าเรากลับบ้านเราก็ตื่นประมาณ10 โมงเช้าหรือเที่ยงถ้าเรากลับบ้านเราต้องรีบกลับมาตอนเย็นมาเปิดร้านดีกันและถ้าเกิดวันไหนที่เราไม่ได้กลับบ้านเราต้องตื่นบ่าย 2 โมงตื่นขึ้นก็ต้องไปตลาดเลยซื้อกับข้าวซื้อเบียร์ซื้ออะไรไว้ใจใครได้ในร้านตอนนี้ได้เบียร์มาช่วยงานก็ดีขึ้นหน่อยเป็นแคชเชียร์ที่ร้าน เหนื่อยนะไม่ใช่ไม่เหนื่อยเลยไม่มีใครช่วยเราอะ ป้าเลย สวัสดีป้า ไม่คิดถึงป้านั่นน่ะป้าอยู่กับตรงนั้น อืม อืม ไม่ดื้อหรอกป้าออกเมื่อไหร่ ป้าจะออกมาเมื่อไหร่ อืม
เขาถามว่าเรียนเก่งเปล่าน้องก็บอกว่าเรียนเก่ง
พ่อบอกว่าไงนะ อ๋อคิดถึงนู่
ทำไมถึงไม่ไปเยี่ยมเขาเลยตั้ง6 เดือนแล้ว ก็เลยบอกเขาว่า อยู่ข้างนอกก็ลำบากมากๆเลยนะต้องทำงานต้องรับภาระทุกอย่างน่าจะรับภาระคนเป็นตั้งหลายคน10 กว่าคนอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าอดทนหน่อยนะสิ้นปีนี้แหละเราอาจจะออกไปช่วยว่าเงี้ย แล้วเราก็เลยถามว่า ทำไม ยังคิดจะเอาเราอีกเลย เขาบอกว่าทำไมล่ะเพราะเราไม่ได้เชื่อใครอยู่แล้วเราเชื่อใจไม่ถึงไม่จะเป็นยังไงเราก็ยังรักและยังรอเสมอไม่ละอยากได้ละหรือเปล่า
ในอนาคตถ้าเกิดเขา ออกมา จะทำอย่างไรกับ ชีวิต
ก็คิดหนักอะค่ะคิดว่า ทุกครั้งที่อ่านจดหมายของเขาแต่ละฉบับเนี่ยหนูต้อง เรารู้ถึงความรู้สึกของเขาอะค่ะที่อยู่ข้างในว่ามันทรมานจิตใจอะค่ะ แต่มันเป็นอะไรที่แบบ มันเหมือนแบบเราฝันร้ายไปแล้วอย่างเงี้ยเราแบบทำให้เราแบบไม่อยากที่จะกลับไปในสภาพแบบใช้ชีวิตเหมือนเดิมกันอีกอะเพราะว่าเราให้โอกาสเข้ามา มากมายหลายครั้งแล้วอะแต่ก็เหมือนเดิมทุกครั้ง คิดว่าถ้าเกิดวันข้างหน้าเขาออกมานะคิดว่านะ ก็คงจะทำใจลำบากอะแต่คิดอยู่อย่างเดียวว่า คงไม่เอา คงไม่เอามาเป็นคู่ชีวิตเหมือนเดิมอาจจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันถ้าเขาออกมาวันนั้นแล้วถ้าเราไม่มีใครแล้วถ้าเกิดเราจะต้องพูดกับเขาคำว่า เราแยกกันอยู่เธอะอะไรอย่างเงี้ยคำนี้จะต้องเป็นคำที่ทรมานจิตใจทั้งเขาและเราแน่ๆเลยอะค่ะ
บอกเป็นนัย ๆ ป่ะ
ก็ไม่ได้บอกเป็นไหนก็บอกว่าชีวิตเราอะถ้าตัวเองรู้แล้วเราคิดว่าผู้อาจจะไม่รักเราก็ได้เขาก็บอกทำไมแล้วว่าทำไมจะไม่รัก ก็พูดอย่างเงี้ยค่ะ
หากคนมันเคยรู้จัก หากมองหน้าไม่รู้ใจ หากสิ่งที่เห็นไม่เป็นอย่างคิดมากมาย ก็เลยต้องหา ทาง ตามไปเจอไปดู คุยกันให้รู้ให้ลึกกว่าที่เห็น อยากเย็นจึงยอมดิ้นรนคนคนคน
บ้านหลังนี้คือบ้านเกิดของสมัยครับ ปัจจุบันเป็นที่อยู่ของคุณพ่อคุณแม่ และหลานๆซึ่งเป็นลูกของสมัยรัศมี น้องสาว อีก 5-6 คนในวันที่สมัยกำลังตกอับอยู่ที่จังหวัดชุมพรนั้น บ้านหลังนี้ ก็กำลังจะถูกธนาคารยึด ตอนนั้นเอาไปเข้าไว้เท่าไหร่พ่อ
50,000
เขา50,000ครับ50,000ก็ใช้ดอกมานี่ตั้งกี่ปีมาตั้งก็ส่ง ตั้งก็ซ้ำซ่องทีนี้มาตอนล่างๆนี้เป็นเส้น
แต่ 2-30
รวมเส้นก็เลย
ตอนนั้นก็คือแบบ ตั้งใจจะปล่อยทิ้งแล้ว
ก็จะ
ครับ
หมายความ
ปล่อยหมดปัญญาแล้ว
ตั้งใจเรียบร้อยแล้ว ชักลำเรลำร้อนลูกก็ไม่รู้จะทำไงแล้วลูก
ก็ยังไง
ไม่มันก็มีเรื่องด้วย
ครับ
พอดีมีเรื่องด้วยผมก็เลย
มีเรื่องพวกมันด้วย
มีเรื่อง
นั่นแหละ
เรื่องพวกครับ
ก็ไม่ก็มาจากกรุงเทพก็หมดแล้ว ทีนี้ฉันก็เลยว่าตัดสินใจค่าย
นั่นเป็นสาเหตุให้รัศมีพี่สาวของสมัย ซึ่งขณะนั้นเป็นม่ายลูกสาม ผ่านความล้มเหลวในชีวิตคู่มาแล้วถึง3ครั้ง3ครา ตัดสินใจทิ้งงานอาชีพแกะกุ้ง รายได้เดือนละไม่กี่พันบาทที่กำลังทำอยู่ที่มหาชัย มุ่งหน้าไปแสวงโชคที่พัทยา จากอาชีพที่ค้าขายความเป็นคน
งานอะไรก็ได้คิดว่าทำได้ทุกอย่าง ที่จะได้เงินเอามาให้พ่อแม่แล้วก็ให้ลูกพอลูกขอตังค์จะได้มีให้ลูกแล้วก็ได้ถ่ายเงินถ่ายธนาคารถ่ายบ้านเอาออกมาอย่างเงี้ย ไม่ว่าใครจะเอาไปทางนั้น ก็ได้เงินส่งพ่อส่งแม่ 4,000 5,000 6,000 8,000 เราก็ดีใจว่าได้ส่งทางบ้านแต่ที่ตัวนะ ไม่มีหรอก ค่ารถก็ไม่เสียใช้เดินไปเดินกลับเพื่อนๆนะขึ้นรถ5 บาทไปกลับก็10 บาท แต่ส่วนมากจะไม่นั่งรถใช้เดินเอา และก็จะใช้ตังค์วันละ20 บาทด้วยเพิ่งมีในกระเป๋าเป็นพันแต่ก็ นึกในใจไว้ว่าจะใช้วันละ20 บาท
ต้องทำอะไรที่มัน ขัดแย้งหรือว่ามันฝืนกับ ความรู้สึก
ตั้งแต่ก้าวไปก็ฟื้นแล้วแหละ แต่ฟื้นก็ตัดสินใจว่าจะทำ บางทีก็ไปกับคนแก่ที่ยอมรับไม่ได้เลย บางทีก็ไปกับคนพิการ แต่ก็นึกในใจก็ตัดสินใจว่าเอ้า ต้องทำให้ได้เพื่อจะได้เงินมาอย่างเดียว
แล้วตอนนั้น ความรู้สึกเป็นไง
อ๋อ ก็อยู่คนเดียวก็แอบร้องไห้ประจำแหละ แต่ก็ไปทางนั้นแหละเพื่อจะได้เงินมา
ลูกรู้ไหม ว่าแม่ทำอะไร
ตอนนั้นตอนแรกเลยลูกไม่รู้ เพราะว่ารู้แต่ว่าไปแกะกุ้งมหาชัย พ่อแม่ก็ไม่รู้ด้วย แต่ต่อมาพี่ชายรู้พี่ชายก็บอกกลับมา ก็บอกไม่กลับหรอก
Hear you call out my name. Listen, my child, you say to me, I am the
ชีวิตของผู้คนส่วนใหญ่ที่ถลำลึกลงไปในเรื่องใด ก็มักจะถูกดูดกลืนเข้าสู่วังวนของเรื่องนั้นอย่างถอนตัวไม่ขึ้นนะครับ แต่สมัยสามารถถอนตัวจากการเป็นผู้หญิงบาร์ได้ แล้วบาร์ที่ทำอยู่ทุกวันนี้ต่างจากบาร์ที่เคยทำอยู่ที่พัทยาอย่างไร แล้วความรู้สึกผิดในใจล่ะ จะถอนหรือลบล้างไปได้บ้างหรือไม่ เดี๋ยวมาค้นกันต่อช่วงหน้าครับ
นานานาคนคนคน